สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot นะครับ และอยู่ในเกม Nftgaming นะครับ เกมที่ชื่อว่า Cryptozoon นะครับ เกมเพิ่งออกมาได้ไม่นานเองนะฮะ ก็จะเห็นหน้าตาว่าค่อนข้างน่ารักนะในตัวละครของเขานะครับ รูปแบบเกมจะเป็นยังไงวิธีการเล่น แล้วก็ผลตอบแทนที่ได้รับเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปแนะนำเกมที่ให้คุณเห็นภาพรวมของเกมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใครที่เข้ามาสนใจจะมาเล่นเนาะโปรดศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้ครับ เกม Cryptozoon นะครับ เป็นเกมที่เปิดไม่นานสภาพเกมเนี่ยคือเกมที่เราไปเลี้ยงตัวละครหนึ่งนะครับ เลี้ยง monster ของเราเข้าไปตีกับ monster ของ AI ของเกมนะครับ เพื่อพอชนะเนี่ยเราจะได้เหรียญที่ชื่อว่าเหรียญ Zoan หรือเป็นเหรียญของเกมออกมานะครับ เราก็ได้ค่าประสบการณ์มาพัฒนาตัวละครต่อไปนะครับ เกมแนวนี้ถ้าจะอ้างอิงถึงเกมในปัจจุบันในตอนนี้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับ Crypto Blade มากๆนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูภาพหน่อยละกัน อันนี้คือตัวละครของผมนะครับ ตัวละครในเกมนี้เขาเรียกว่า Zoan นะฮะ ZOAN นะครับ น้องสแลมก็สามารถไปนี่ครับตี monster นะ แต่มันจะไม่ random เหมือน Crypto Blade นะครับ ก็คือจะมีทั้ง 4 ตัวนะครับ แล้ว 1 2 3 4 ซึ่งจะมี win rate ที่แตกต่างกัน หรืออัตราการชนะนะครับ อย่างมัมมี่เลเวล1เนี่ย win rate 80%นะฮะ ก็ได้รางวัล 120ถึง180 โซนนะครับ โดยประมาณนะ แล้วก็ค่าประสบการณ์ถ้าชนะก็ 2-3 ต่อครั้งหนึ่งนะครับ ตัวอื่นๆก็จะให้ win rate ที่แตกต่างกันไปนะครับเลเวล4 win rate 20%เองนะฮะ แต่ผลรางวัลเนี่ยเยอะมากเลย 400ถึง500 เลยนะครับ เอาล่ะ ใครที่สนใจจะเข้ามาเล่นทำยังไงบ้างครับ คุณมีกระเป๋า MetaMask นะครับ หรือกระเป๋าอื่นๆที่สามารถเชื่อมต่อได้นะ เข้ามาในหน้าแรกนะครับ เว็บไซต์ของ cryptozoon.io ครับ เขามี address ของเหรียญบอกไว้ให้หน้าข้างหน้าเลยนะครับ ก็เข้าไปเชื่อมต่อได้โดยใช้ระบบ BSC นะ ก็เป็น Smart Chain ของทาง Binance นะครับ สามารถกดซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ เกมจะลิงก์ไปที่หน้า PancakeSwap เพื่อให้คุณสับเปลี่ยนเหรียญที่คุณมีกับตัวเหรียญ Zoan ของเกมได้เลยนะครับ ก็กด Enter App นะครับ เกมก็จะพาเข้ามาในหน้าแรกนะครับ หน้าแรกของเกมนะครับ ก็จะเป็นหน้าของการซื้อไข่นะมี Starter Pack มาให้นะครับ ไข่มีทั้งหมด 5 ชนิด มี4บวก1ชนิดแล้วกันนะครับ ไข่เนี่ยจะมีไข่สีขาว สีฟ้า สี แดงเป็นพลาสมานะครับ แล้วก็สี ทอเทานะครับ ไข่สุดท้ายนี่เป็น random ก็คือ random จาก 4 ไข่นั่นแหละ ก็เป็น4บวก1นะครับ ราคาไข่เนี่ย 12,500 โซน นะ ซึ่งราคาปัจจุบัน 1 โซนราวๆ 1 บาทนะครับ ก็ 12,500 บาทในการซื้อไข่นะครับ พาไปดูกราฟราคากันดีกว่า ครับราคาใน CoinGecko นะครับ เหรียญโซนเนี่ยเพิ่งเข้ามา โอ้ตั้งแต่วันที่ 30 ไม่นานเลยนะครับ เมื่อเช้านะของวันที่ผมอัดคลิปเนี่ย แล้วก็ราคาก็ดีดตัวขึ้นมา ตอนนี้อยู่ที่ก็ประมาณ 1 บาทนะครับ ขึ้นมาจาก 0.014 นะ 0.03 ขึ้นมา 100 เท่า 150%นะ ถ้าเกิดอ้างอิงจากเว็บไซต์ CoinGecko ครับ ก็ ยังบอกอะไรไม่ได้ถ้าดูแต่กราฟนะครับใน CoinGecko นะ เพราะว่าเกมเพิ่งออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู roadmap ของเกมกันก่อนดีกว่านะครับ เฟสแรกของเกมที่จะออกมาก็คือ Marketplace เนื้อออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เว็บไซต์ Audit อะไรเรียบร้อยนะครับ มีการต่อสู้ออกมาเรียบร้อยนะ Pancake Swap CoinGecko Listing เรียบร้อยหรือ Coin Market Cap นะครับ ที่ผมยังหาไม่เจอนะ เฟสต่อมาเขาก็จะมีการพัฒนาต่อเนื่องนะครับ เพิ่ม character ของตัว Zoon ตัวโซนออกมานะครับ มี item มีขยายทีมจัดทีมได้นะในการเข้าไปต่อสู้ มีระบบ training ระบบแลกเปลี่ยนที่มากขึ้น อาจจะเป็นเกี่ยวกับ item ที่กำลังจะเข้ามานะครับ รวมไปถึง mobile game ออกมาใน iOS และ Android เลยเฟส 3 ซึ่งเขาไม่บอกตัว quarter มานะว่าจะมาอยู่ในปีนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ Global Tournament มีการต่อสู้ เป็นทัวร์นาเมนต์กันด้วยนะครับ เอาล่ะ ใครไม่อยากซื้อไข่นะครับ ก็มาทางนี้ ตัวผมนะครับ ผมซื้อน้องสแลมเจ้าโซนเนี่ยมา ในราคาไม่ถึง 12,000เนาะผมก็ไม่ใช่วิธีซื้อไข่เหมือนกันกลัวสุ่มแล้วได้เกลือนะครับ ก็เข้าไปคลิก 3 ขีดด้านซ้ายนะครับ ไปเข้า Marketplace ได้เลยนะฮะ แล้วก็ไปเลือกซื้อได้นะครับ สามารถซอสราคาได้ ทีนี้ตัวโซนเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นความหายากแตกต่างกันนะ เป็น rare แตกต่างกันนะครับ ตัวน้องสแลมผมเนี่ย rare 1นะผมได้มาราคา 5,000 โซนเท่านั้นนะครับ ก็ถูกลงไปครึ่งหนึ่งนะใครที่ไม่อยากลงทุนเยอะหรือทุนน้อย ก็สามารถ เลือกซื้อในราคาถูกที่คุณสามารถยอมรับได้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราจะเห็นคำว่า next time ด้านล่างนะครับ มาพูดถึงระบบ Battle กันหน่อยดีกว่า ตอนนี้นะครับเขาให้ส่งตัวโซนของคุณเนี่ยเข้าไปตีได้นะครับ รอบละ 2 ชั่วโมงต่อ 1 รอบ หมายความว่าใน 24 ชั่วโมงคุณก็จะได้ 12 รอบนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าเอาชนะแบบค่อนข้างเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ ในตัวแรกมัมมี่เนี่ย คุณจะได้ reward กลับไป 120 เนาะขั้นต่ำถึง 180 ถ้าหากชนะ วันหนึ่งหากเวลานอนนะ ก็คุณตีได้สัก 10 รอบก็ได้วันละ 1,200 นะครับ ประมาณ 4-5 วันคืนทุนนะ ถ้าราคาโซนไม่วิ่งไปมากกว่านี้ หรือไม่ตกลงไปมากกว่านี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูในการที่จะเข้ามาลงทุน แต่ถ้าเกิดว่า monster rare มากกว่านี้นะครับ หายากมากกว่านี้ สุ่มได้ยากมากกว่านี้ มันจะมีจำนวนรอบในการตีที่แตกต่างกับตัวเลเวล1ครับ บางตัวเนี่ยอาจจะตีได้ 2-3 รอบในช่วงเวลา 2 หรือ 4 ชั่วโมงที่เกมกำหนดนะครับ เราไปดู document ของเกม Zoon กันดีกว่านะครับ ใน document เนี่ยเขาเขียนชัดเจนเลยครับว่า Inspiration มาจาก Pokemon Story นะครับ เพราะว่าเขาพัฒนาตัวละครเนะเรียกได้ว่าตัวละคร monster ตัวน่ารักน่ารักเนี่ยหลาย ๆ เกมเลยที่มี Inspiration จากโปเกมอนนะครับ และในปัจจุบัน NFT หลาย ๆ เกมก็มี Inspiration จาก Axie เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นหัวหอกในการตะลุยให้เกมเมอร์นะครับ ในยุคนี้ก็ไม่น่าแปลกใจที่จะเอา Inspiration มาจากเขานะครับ เกม Cryptozoon ก็เป็นเกมที่จะปล่อย monster ไปต่อสู้ ไปเก็บเกี่ยวแล้วก็พัฒนานะครับ มีระบบ training เข้ามาด้วยนะ คือการต่อสู้ระหว่างบุคคลหรือว่าจริง ๆ มันคือ PVP นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันในโหมดที่เขาจะเปิดอีกทีนะครับ ก็เนื้อเรื่องก็คือเป็นโลกของ Cryptozoon นะครับ แล้วก็มียากิ monster หรือศัตรูเนี่ยเข้ามารุกรานนะ เราก็ต้องช่วยกันป้องกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ gameplay ก็เป็นอย่างที่ผมอธิบายไปแล้ว ทีนี้ตัวของ Farming นะครับ ระบบฟาร์ม ยังไม่เปิดตอนนี้นะครับ แต่เขามีแผนจะเปิดคร่าวๆก็คือ ถ้าเราเก็บค่าประสบการณ์ของตัวโซนของเราเนี่ย ไปถึงเลเวลที่เขากำหนดนะ ซึ่งใน document เขียนไว้ว่าเลเวล3นะครับ ก็คุณสู้ชนะไปเรื่อยๆ พัฒนาตัวละครเรื่อยๆ เมื่อตัวละครคุณโต คุณส่งไปทำฟาร์มได้ครับ ก็จะเป็น generate ได้รับผลตอบแทนเป็นเหรียญโซนกลับมานั่นเอง เอาไปซื้อของ เอาไปขายหรือเอาไปทำอะไรก็ได้กับเกมที่กำลังจะมาในอนาคตครับ มาดูในตัวของ Event Boss กันนะครับ ในทุกๆ Weekend นะหรือสุดสัปดาห์นะครับ จะมียากิบอสครับ ก็คือบอสของเรา monster นี่แหละ หน้าตาประมาณนี้เป็นไซคอบ2หัวนะ ก็เขาบอกว่าก็จะมาโจมตีในอาณาจักรของ Cryptozoon นะครับ ก็ให้พวกเรารวมพลังกันไปในการปราบบอสนะครับ ซึ่งระบบเนี้ยผมยังไม่เห็นนะ ยังเล่นไม่ถึงนะครับ ก็คาดว่านะ จะเป็นบอสใหญ่แล้วก็ให้ทุกคนเข้ามาร่วมตีกันนะครับ แล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับไปเป็นรูปของเหรียญโซนนั่นเองนะครับ จะมีไอเทมต่างๆ drop บ้างหรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้นะครับ เพราะระบบไอเทมตอนนี้ยังไม่เห็นเหมือนกันครับ ระบบการเติบโตนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าโตไปถึงเลเวล3เนี่ยเขาอาจจะเปิดระบบฟาร์มต่อไปในอนาคตนะครับ มีระบบ breeding ทำไข่ด้วยครับ ซึ่งต้องอาศัยตัว Zoan เนี่ย มาร่วมกันฟักไข่นะ ก็ง่ายๆก็คือเหมือนคล้ายๆ Axie นั่นแหละนะครับ ซึ่งการฟักไข่ก็ต้องใช้เหรียญ Zoan เช่นเดียวกันนะครับ tokenomics ก็จะคล้ายๆกันเนะสู้มาได้เหรียญ Zoan เหรียญ Zoan ไปทำอะไรบ้าง ไปซื้อตัวต่อ ไปฟักไข่นะครับทำฟาร์มได้เหรียญ Zoan ด้วยนะครับ เกมก็จะมีระบบ loop ของเกมดังนี้นะครับ Marketplace ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ มี monster ขายเรียบร้อยแล้ว ใครที่เปิดไข่ได้ตัว rare สูงๆเขาก็เอามาขายหรือไม่พอใจตัวต่ำๆที่ตัวเองได้มา rare ต่ำๆอย่างน้องสแลมที่ผมไปซื้อมาก็ไปขายได้เช่นเดียวกันนะครับ ในอนาคตจะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนไข่แลกเปลี่ยนไอเทมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ระบบ training นี่คืออะไรก็พูดง่ายๆ คือเป็น PVP นั่นเองนะฮะ เขาบอกว่า แต่ละผู้เล่นเนี่ยต้องเลือก Zoan นี่จำนวน 3 ตัวครับ 3 ตัวนะเข้าไปแข่งขันในห้องนะครับ ซึ่งในห้องเนี่ยก็คุณจะเข้าไป Challenge โดยตรง Random Battle ก็คือสุ่มห้องหรือจะสร้างห้องเองก็ได้นะครับ และผู้เล่นที่เข้ามาเนี่ย ก็ต้องวางเงินนะครับ 1,000 Zoan ในแต่ละตานะครับ ใครสู้ชนะก็ได้ไป นะ ก็อาจจะมีหักค่าธรรมเนียมอะไรบ้างหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบนะครับ ก็ เลือก 3 ตัวละครนะ โดยเขาจะ ดูค่า status ของแต่ละตัวละครนะครับ ใครที่ speed สูง ก็เริ่มตีก่อนนะครับ สู้กันไปจนทีมใดทีมหนึ่งหมดทั้งตัว 3 ตัว Zoan นะครับ คนที่เหลือรอดก็เป็นฝ่ายชนะ อันนี้คือระบบ training ของเขาหรือระบบ PVP นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ระบบ training เนี่ยกำลังพัฒนาอยู่นะครับ ก็อาจจะออกมาพร้อมๆกันกับทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็ในโทรศัพท์มือถือที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับ ยังไงก็ต้องรอดูอีกทีว่าจะมีระบบ rank ออกมาด้วยหรือเปล่านะครับ มาดูถึงตัวละครของ Zoan บ้างนะครับ ทีนี้ ในไข่หน้าแรกที่เราเห็นนะใครที่งงว่าเอ๊ะไข่สีแดงสีฟ้าสีขาวแตกต่างกันยังไงนะครับ ในตรง document เนี่ยเขาได้ทำการบอกไว้นะครับพลาสมาคือไข่สีแดงเนาะจะมีค่าพลังโจมตีใน 9-10 นะครับ พลังโจมตีเยอะมากเลย แต่ไข่สีฟ้าเนี่ยไฮเดรนเนี่ยจะเป็น ค่าเลือดเนาะผมเห็น HP เนี่ย400-500 เลยนะครับ speed จะน้อยกว่าไข่สีแดงด้วยซ้ำนะครับ แต่ Stonic นะครับไข่สีเทานะพลังป้องกันค่อนข้างเยอะ 9-10 นะครับ speed ก็น้อย 3 ตัวเนี้ยตัวที่เป็นไข่สีแดงเนี่ยเยอะสุด 6-7 นะฮะ แต่ตัวนี้ครับ Skyler น่าจะเป็นไข่สีขาวนะครับ speed สูงสุดเลย 9-10 และแน่นอนมาด้วย ความ บอบบางนะครับ เลือดเขาจะน้อย 150 ถึง 250 ทีนี้ใครที่เลือกที่จะทำ โหมดเอาไว้ Battle นะ สาย PVP ก็ต้องมาเลือกไข่ดูหน่อยว่าคุณอยากได้ไข่แบบไหน อยากได้ตัวละครที่เอาไป mix กับ match กับทีมของคุณยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นอีก detail หนึ่งที่น่าเข้ามาอ่านนะครับ ระบบเลเวล เมื่อคุณเก็บ EXP ถึงจำนวนหนึ่งนะฮะ ก็จะมีการอัพเลเวลของตัวละครเนาะ ตอนนี้มีถึงเลเวล 6 นะครับ สามารถพัฒนาถึง เลเวล 6 ในเวอร์ชันนี้นะ อนาคตอาจจะมีการอัพอีกทีหนึ่ง ต้องรอดูรอติดตามกันว่าจะมีการอัพ patch อะไรไหมนะครับ ความหายากก็จะมีอย่างผมบอก 6 ขั้นนะ Common Uncommon Rare Super Rare Epic แล้วก็ Legendary นะครับ ใครเปิดขายได้ Legendary ตอนนี้ขายได้ตัวละเป็นแสนนะครับ ในกลุ่มของผู้เล่น Cryptozoon Thailand นะครับ ก็มีคนที่เปิดมาถอนทุนเรียบร้อยแล้ว ระดับ Super Rare Epic ก็ขายได้หลักหมื่นกันนะครับ 25,000 ถึง 50,000 นะที่ผมเข้าไปสำรวจอยู่นะครับ ซึ่ง ในการต่อสู้ครับ ใน paper เนี่ยได้เขียนไว้ว่า 4 ชั่วโมงนะทุกๆ 4 ชั่วโมง แต่ตอนนี้ในหน้าเกมจริงๆ ผม เป็น rare 1นะ common เนี่ย สู้ได้ทุกๆ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเฉพาะช่วงนี้หรือเปล่านะฮะที่ดึงคนให้เข้าไปเล่น ก็เลยลดระยะเวลาลงทุกๆ 2 ชั่วโมง อนาคตอาจจะปรับเป็น 4 ชั่วโมงเหมือนเดิม อันนี้ไม่ทราบนะครับ แต่ค่า rare ครับ ใครที่ไปหา monster rare 1 rare 2นะ common uncommon เนี่ย ทุก 2 ชั่วโมงตอนนี้ก่อนนะ ไม่ตาม paper นะครับ ทุก 2 ชั่วโมงตอนนี้นะครับ ตีได้ 1 รอบ หมายความว่า 24 ชั่วโมง คุณตีได้ 12 รอบ maximum แต่ถ้าเป็น rare ระดับ 3 นะครับ จะตีได้ทุก 2 ชั่วโมงนี้ได้ 2 ครั้ง 2 รอบนะครับ ก็จะตีได้มากขึ้นเนาะยิ่งหายากมากขึ้น ยิ่งตีต่อรอบต่อช่วงเวลาได้มากขึ้น และผลประโยชน์ต่อตาเนี่ยได้เยอะขึ้นด้วยครับนะเท่าที่ผมไปอ่านข้อมูลมานะ บางตัวละครที่เป็นระดับ super rare epic เนี่ยรอบหนึ่งได้ 300 ถึง 400 หรือบางที 500 โซนเลยก็มีนะครับ แต่ราคาในท้องตลาดเนี่ยก็แพงมากเลยนะฮะ หลัก 20,000 ถึง 2 ถึง 100,000 น่ะ 150,000 ก็มีนะครับ ก็ตอนนี้ฝากเอาไว้ด้วย ระบบฟาร์มนะครับ ต้องให้โซนอย่างที่พูดนะถึงเลเวล3ก่อนถึงจะเข้าฟาร์มได้ครับ ระบบ breeding ฟักไข่ ยังไม่ออกมานะครับ แต่ก็ ต้องบอกว่าใครที่จะเข้ามาเพื่อเล่น breed ก็ต้องอาจจะต้องมีอย่างน้อย 2 ตัวละครก่อนนะครับ Training ที่เป็น PVP ยังไม่มาเช่นกันนะครับ แล้วก็ระบบบอสที่ผมบอกเนอะ เป็นยากิบอสก็ยังไม่มานะครับ เอาละ Tokenomics ของ Zoon นะครับ ตามชาร์ตนี้ก็คือคนเข้ามานะมีการเสียค่าภาษีด้วยนะครับ ในการซื้อหรือขายเหรียญนะครับ ซื้อ 2% ขาย 5% ลงมาสู่ Market เล่น แล้วก็ได้เงินกลับไปก็จะเป็น loop นี้นะครับ เพื่อที่จะมีการ burn เหรียญออกไปเพื่อเพิ่ม Demand Supply ออกมานะครับ ก็เหรียญมีทั้งหมด1 billion 1,000 ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ ก็ลองมาดูชาร์ตนี้ดีกว่านะ อันนี้คือหนทางที่ได้เหรียญนะ Play to Earn ที่เขาแบ่งไว้นะครับ 43% นะครับ มาจาก Monster การทำฟาร์ม Training นะครับ Presale ออกมานะ แล้วก็มีอยู่ใน pool ต่างๆ ที่ทำการขุดหรือทำฟาร์มออกมา Developer ถือไว้ 5% เขาวงเล็บไว้ว่าล็อกไว้ 1 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นใครกลัวว่า Developer เทขายนะ ตัวนี้เขาล็อกไว้ 1 ปี แต่ล็อกจริงไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องมาลองดูกันอีกทีว่าตัวเกมจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมของเกม Cryptozoon นะครับ ถ้าใครดูแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมมาบอกผมด้วยนะว่าตัวละครตัวไหนดีนะครับ ทีนี้ผมก็จะลุยไปกับน้องสแลมก่อนนะครับ ทุกๆ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวช่วงเวลาอีกชั่วโมงครึ่ง ผมก็ต้องเตรียมตัวมาตีแล้ว เพื่อจะได้ผลตอบแทนมา ก็รอดูราคากันนะครับ ราคายังไม่ขึ้นมากเท่าไหร่ แต่ก็ลงทุนเยอะอยู่นะครับ ยังไงพิจารณาดูกันเอาเองนะครับไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งไว้เท่านี้ สวัสดีครับ